ครับผมเอ่ออันนี้ก็ช่วงเป็นกี่โมงแล้ววะ ก็ห้าทุ่มนะฮะเที่ยงคืน เที่ยงคืนใช่ไหม
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนพอดีเที่ยงคืนสี่สิบห้า
ห้าทุ่มสี่ห้า
อ๋อไม่ต้องเป็น
สี่สิบห้าเวลาเนี้ย
เวลาที่เนี่ย
เวลาที่เนี่ย
อ๋อเวลาที่นี่ห้าทุ่มสี่สิบห้า
ใช่
ครับผมก็ เที่ยงคืนนั่นแหละใกล้แล้ววะไอ้เหี้ย ครับผมก็ก็ ก็อ่ามาทานมื้อ มื้อมือมื้อที่สี่นะฮะที่เรายังมีชีวิตอยู่บนเกาะลังกาวี นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นนะฮะร้านอาหารนะฮะหน้าตา นะครับ ท่าทางจะอร่อยทีเดียวนะครับ มีไก่มีไก่ในหม้อด้วย sorry มีไก่ในหม้อด้วยนะครับ โอ้ท่าทางจะอร่อยเลยทีเดียวโอ้แน่นอนมาก ครับนี่คือบรรยากาศของร้านนะฮะ ก็ อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ว่าไงครับเอ่อมื้อนี้คิดว่า จะ อร่อยไหม
อาจารย์คิดว่านะอาจารย์คิดว่าก็ดีกว่าปากเอาปากไปถูดินหน่อย
อาจารย์ยังไม่ได้ทานเลยฮะ
อาจารย์คิดว่าก็คงเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ อาจารย์รู้ได้ไงว่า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 ดีกว่าปากเอาไปถูดินนะ
ก็ไม่ต่างกันกับพาหุรัตเท่าไหร่นะอาจารย์ว่านะ
เฮ้ยเอานี่ป่ะ
เอาละครับ
เอกมัสลา
คืออะไรวะ
ก็คล้ายๆไอ้นั่นแหละแต่ว่าเป็นเป็นไข่เว้ย
ลองกินอันนั้นดูก่อนดิ
เออถ้าชอบก็
สั่งมาอันเนี้ยไอ้แบบเนี้ยสั่งมาปะ
สั่งมาแล้วเป็นไก่ เออถ้าอร่อยก็ค่อยสั่ง
ครับ
ดูว่าทางเราต้องใช้มือใช่ไหม
เออช้อนส้อมก็ได้ครับมีเขาก็มีช้อนส้อมให้นะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ตามสันดานนะครับ
มือ
ครับเอ่อ
บีฟสเต็กโอ้
นะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนูนะครับ
ขี้เกียจลุก
ฮะถูกขี้เกียจลุกนะครับ ก็ นานเหลือเกิน นะฮะ หาเลยทีเดียวนะครับก็ ท่าทางจะอร่อยแต่รู้สึกว่าจะนาน นิดนึงนะครับเพราะผมก็
อะไรเนี่ย
มานั่งกินเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
มีมาม่า
นะฮะ
คืออะไร
ประมาณว่าที่นี่จะเป็นแบบว่าร้านที่แบบว่าอร่อยที่สุดใน
ย่านนี้
ย่านนี้นะครับเพราะว่าคนคนตั้งแต่เช้ายันค่ำนี่เยอะมากผมเดินมาสามสี่รอบก็คนเต็มร้านตลอด
คนล้นไปถึงประตูอ่ะ
ครับผมอ่าร้านร้านชื่อร้านอะไรอ่ะ ก็
โตมาโตโตมาโต
โกมาโตโกมาโตอ่าฮาซิ
นาซิกันดา
นาซิ นาซิกัน
ฮาฮาซิกากันดา
นา นาซิ
ถ้าถ้าอ่านเป็นไทยก็
ฮาซิ
ตัว N ตัว
นาซิอ๋อ
N เออ
นาซิการดา
อ๋อ อ๋อนาซิกันดานะครับ อ๋อไม่ใช่แล้วฮะเอออ่าเดี๋ยวผมผมจะซูมชื่อนะฮะ ครับผม
เออสี่ชั่วโมงเหรอ
อ่า นะฮะ
อืม สบายเลย
ก็
มีที่ฝากท้องละ
สักพักหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนอร่อยป่ะ
อ่า สักพักหนึ่งอาหารก็คงจะมา
ที่มากินกันเนี่ยเป็นครั้งเดียวใช่ไหมครั้งแรก
ครับ อ่าเดี๋ยวถ้าอาหารมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นหน้าตาอาหารให้ดูนะครับ ก็ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ผมก็นั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง